Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังบ้านนอกโครงการชัยภูมิ อาคารพาณิชย์ 3 ชั้น ภายในกว้างขวางตั้งอยู่บนอำเภอเมือง เหมาะสำหรับการค้าขายหรืออยู่อาศัย ขนาดพื้นที่ 25 ตารางวาจำนวน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังบ้านนอกโครงการชัยภูมิ โดยเริ่มต้นจากหน้ามินิบิ๊กซีสี่แยกช่อระกา ขับตรงต่อไปตามเส้นทางประมาณ 5.8 กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนชัยประสิทธิ์ ขับต่อไปบนถนนชัยประสิทธิ์อีก 450 เมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสนามบิน ขับต่อไปบนถนนราชพฤกษ์ประมาณ 700 เมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.